บทที่ 400 ราชาเจียงผิง ช่วยบอกผมมาหน่อยสภาพคุณในตอนนี้มีสิทธิ์อะไรที่จะมาก้าวก่ายเรื่องของเราทั้งสอง หยางเฉินยิงคำถามยาวเหยียดหลายคำถาม แต่ละคำถามล้วนเหมือนค้อนปอนทุบมาที่ขั้วหัวใจของเย่ม่านอย่างเจ็บปวด แม้คำพูดของเย่ม่านจะแหลมคมทว่าคำพูดของหยางเฉินนั้นแหลมคมยิ่งกว่า ไม่ได้มีความหวาดกลัวต่อเธอแม้เพียงนิด หรือพูดจาขอความเห็นอกเห็นใจเพราะสถานะของเย่ม่านแต่อย่างใด ถ้าไม่ใช่เห็นแก่หน้าของฉินซีจากคำพูดพวกนี้ของหล่อนเพียงพอให้หยางเฉินฝังกระดูกของเธอไว้ที่เมืองเจียงโจวไปชั่วนิจนิรันดร์แล้ว แก แก เย่ม่านโกรธเคืองจนชี้หน้าหยางเฉินไว้ พูดคำว่า แก ติดต่อกันหลายเที่ยวทว่ากลับพูดทั้งประโยคที่สมบูรณ์ออกมาไม่ได้ เก็บความหยิ่งยโสที่มาจากแปดตระกูลแห่งเยนตูของคุณกลับไปดีกว่า อยู่ต่อหน้าผมความหยิ่งยโสของคุณไม่มีค่าในสายตาเลยสักนิด หยางเฉินพูดจาไม่ปราณีเลยแม้แต่น้อย พูดจบเขาก็ดึงประตูรถออกโดยตรงเดินลงไปทันที บนหน้าเย่มั่นสีหน้าไม่สู้ดีโมโหจนสั่นไปทั้งตัวทว่ากลับพูดอะไรไม่ออกสักคำ หยุดนะ หยางเฉินกำลังเตรียมจะออกไปบอดี้การ์ดที่เฝ้าอยู่หน้าประตูรถมาตลอดตะโกนหยุด ขึ้นทันใดขณะเดียวกันร่างกายก็แวบหายมาโผล่ขวางด้านหน้าของหยางเฉินไว้ทันใดอย่างรวดเร็ว คุณนายสั่งแกหยุด สายตาบอดี้การ์ดมองไปทางเย่ม่านที่อยู่ในรถ และเห็นเจ้านายกำลังโกรธเคืองอย่างยิ่ง แต่ในสายตาหยางเฉินเต็มไปด้วยความหนาวเหน็บตะโกนลั่นว่า ไสหัวออกไป ทันทีที่พูดจบเขาก้าวเดินไปข้างหน้าฉับพลัน โอหังนัก บอดี้การ์ดตระกูลเย่ตะโกนด้วยความโกรธ ไม่รอให้เย่ม่านพูดจาทันใดนั้นเขาก็ปล่อยหมัดหนึ่งออกมา โจมตีหยางเฉินทันที แกบอกใครไสหัวไป ทันทีหลังจากนั้นหยางเฉินก็ปล่อยหมัดออกมาด้วย บูม ฉากนี้หมัดทั้งสองฝ่ายปะทะกันราวกับรถ10 ล้อสองคันประสานงา แรงที่มหาศาลระเบิดออกมาในชั่วขณะที่หมัดของทั้งสองคนปะทะกัน เกิดเสียงกระแทกที่ทุ้มราวกับเสียงเบสจากลำโพงยักษ์ หากมีคนได้ยินจะต้องมีเสียงกระแทกที่หัวใจแน่นอนอย่างไม่ต้องสงสัย ตึก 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 คอลืน สองเท้าบอดี้การ์ดตระกูลเย่ไถลถอยหลังไปราว 7-8 เมตร โดยตรงทำให้เกิดรอยไถลเป็นทางยาวราวกับรอยเบรกของยางรถยนต์ เมื่อมองหยางเฉินที่ยืนอยู่ที่เดิม และไม่ได้ถอยหลังสักก้าวเดียวสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันใดเพราะความเจ็บปวดแม้จะพยายามเก็บอาการ แต่ทว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะเก็บทรงอยู่ หยางเฉินมองเขาราวกับมองคนตายยังไงอย่างนั้น แล้วพูดขึ้นว่า ถ้ามีครั้งต่อไปอีกแกตาย จากนั้นก็ตบเท้าก้าวจากไปทันที เย่ม่านที่อยู่ในรถมาตลอดเวลานี้ก็ทำหน้าอึ้งทึ่งค้าง บอดี้การ์ดข้างกายของเธอความสามารถแกร่งมากแค่ไหนเธอรู้ดียิ่งกว่าใคร ทว่าในตอนนี้กลับโดนหยางเฉินต่อยมาหมัดหนึ่งสะเทือนจนถอยหลังไปหลายก้าว เมื่อมองดูหยางเฉินเหมือนคนที่ไม่เป็นอะไรทั้งนั้น กลับไปอย่างท่าทางนิ่งสงบ คุณนายครับ ผ่านไปสักพักบอดี้การ์ดถึงกลับมาที่ข้างกายเย่ม่าน พูดด้วยหน้าตาเคร่งขรึม ความสามารถของเขาแกร่งเหลือเกินครับ ผมสู้เขาไม่ได้ เปรี้ยง ด้วยคำพูดประโยคนี้ของบอดี้การ์ดราวกับสายฟ้าฟาดระเบิดดังขึ้นข้างหูเย่ม่านทำเธอตกใจจนหน้าดูหมดอาลัยตายอยากทันที นี่จะเป็นไปได้อย่างไรกัน5 ปีที่เขาหายตัวไปค้นหาข้อมูลใดๆไม่ได้เลยสรุปว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่5 ปีก่อนยังเป็นเหมือนหมาข้างถนนตัวหนึ่ง5 ปีต่อมาทำไมถึงครอบครองความสามารถที่ยิ่งใหญ่ได้ เย่ม่านพึมพำเสียงต่ำ บอดี้การ์ดไม่ได้พูดอะไรทว่าภายในใจเกิดความรู้สึกอันตรายขึ้นมาฉับพลันผู้แข็งแกร่งที่สามารถต่อยเขาจนแพ้ก็พอมีโดยเฉพาะที่ตระกูลเย่ แต่ว่าที่เมืองเจียงโจวเล็กๆโดนชายหนุ่มที่อายุไม่ถึง30 ปีคนนี้ต่อยจนถลายถอยหลังในหมัดเดียวเขายากที่จะยอมรับมันได้ โดยเฉพาะเขามีความรู้สึกว่าหยางเฉินยังไม่ได้ใช้กำลังทั้งหมดออกมา ถ้าปล่อยพลังทั้งหมดการฆ่าเขาให้ตายก็ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ หรือว่าเป็นฉันเองที่คิดผิดไปแล้วจริงๆเย่ม่านมีความรู้สึกว่ากำลังสูญเสียของสำคัญไปโดยกระทันหัน ในใจแอบมีความรู้สึกเสียใจอยู่นิดๆทันทีที่ยกมือสามารถโจมตีผู้แข็งแกร่งบอดี้การ์ดของตนเองจนเอ่ยปากยอมแพ้กับตนย่อมไม่ใช่คนธรรมดาโดยเด็ดขาดยิ่งไปกว่านั้นหยางเฉินยังอายุน้อยขนาดนี้ เหลียงเหลียนเรื่องนี้เอาไว้ก่อนรอพวกเราทำธุระสำคัญเสร็จค่อยว่ากัน ไม่นานบนหน้าของเย่ม่านก็กลับสู่ความเฉยชาดังเดิมพูดกำชับกับเหลียงเหลียนทันที เหลียงเหลียนพยักหน้าในสายตาเต็มไปด้วยความจริงจังเอ่ยปากพูดว่าคุณนายครับเรื่องนี้เกรงว่ามีความยากอยู่บ้างครับ เย่ม่านพูดด้วยท่าทางกังวลมีความยากจริงๆว่ากันว่าวันนั้นแม้แต่ตระกูลหวงและสมาคมบูโดเข้าไปแทรกแล้วแต่ยังกลับมาแบบล้มลุกคลุกคลาน เหลียงเหลียนตอบว่าใช่ครับ ว่ากันว่าตระกูลหวงอยากจะยึดครองเจียงผิงถึงได้ร่วมมือกับตระกูลใหญ่ของเมืองเอกแห่งเจียงผิงจัดงานประชุมแลกเปลี่ยนขึ้นก่อนล่วงหน้าแต่ยังล้มเหลวแล้วครับ ยังมีสมาคมบูโดสาขาเจียงผิงหัวหน้าสาขาฉือเจียงก็ออกหน้าด้วยตัวเองพยายามเข้าร่วมแบ่งผลประโยชน์ผลปรากฏว่าคว้าน้ำเหลว สุดท้ายกลับกลายเป็นชายหนุ่มสกุลหยางทำให้ทั่วทั้งในงานสั่นสะเทือนด้วยท่าทางที่แข็งกร้าวของเขาแม้กระทั่งมีข่าวลือมาว่าหวงจงโดนบีบให้คุกเข่าที่พื้นเพื่อขอโทษเขาด้วยครับ บนหน้าของเย่ม่านแสดงถึงความกังวลไว้เต็มไปหมด ครั้งนี้มาที่เมืองเจียงโจวคือตระกูลส่งให้เธอเข้ามาคิดหาวิธีเจอหน้ากับราชาเจียงผิงที่เป็นจุดสนใจมากในช่วงนี้ ต่อให้ไม่สามารถดึงอีกฝ่ายเข้ามาตระกูลเย่ได้ก็อยากจะคิดหาวิธีการที่เป็นมิตรกับฝ่ายตรงข้าม ชายหนุ่มคนหนึ่งที่สามารถทำให้ตระกูลใหญ่แห่งเจียงผิง20กว่าตระกูลผลักขึ้นเป็นราชาได้คุ้มค่ามากมายที่8ตระกูลแห่งเยนตูสมควรมาผูกมิตรไว้ คุณนายครับเรื่องคุณหนูพวกเราควรทำอย่างไรครับเหลียงเหลียนถามขึ้นอีก ในสายตาเย่ม่านเต็มไปด้วยความซับซ้อนหลังจากเงียบงันครู่หนึ่งสายตาค่อยๆเย็นลงมาแล้วพูดเสียงทุ้มไม่ว่าจะอย่างไรในตัวเธอก็มีเลือดของฉันอยู่ฉันในฐานะแม่คนนี้เธอจำเป็นต้องยอมรับในตัวฉัน หยางเฉินเจ้าหนุ่มคนนั้นถึงแม้การแสดงออกเมื่อกี้จะทำให้ฉันรู้สึกทึ่งมากก็ตามแต่เทียบกับราชาเจียงผิงเขายังห่างไกลอยู่มาก ถ้าฉินซีสามารถคบกับราชาเจียงผิงได้ไม่เพียงได้รับชีวิตที่แสนสุขยังสามารถช่วยตระกูลเย่ของฉันควบคุมทั้งเจียงผิงได้อีกด้วย เมื่อได้ยินเช่นนี้ในใจของเหลียงเหลียนก็แอบตื่นตกใจอยู่บ้าง เขารู้ชัดเจนอย่างมากครั้งนี้ที่ตระกูลเย่ส่งเย่ม่านมาเมืองเจียงโจวอยากใช้หญิงสาวที่สวยสุดในตระกูลเย่มาแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์กับราชาเจียงผิง แต่นึกไม่ถึงว่าผู้หญิงคนนี้อยากจะถือโอกาสครั้งนี้ผลักดันลูกสาวของตนเองไปให้ราชาเจียงผิงแทน เหลียงเหลียนอยู่ตระกูลเย่มาหลายปี แต่ไหนแต่ไรไม่เคยเห็นว่าตระกูลเย่จะสนใจชายหนุ่มคนไหนมากเช่นนี้มาก่อน คุณนายครับตระกูลทางนั้น เหลียงเหลียนกังวลอยู่บ้างกลัวเย่ม่านจะทำเรื่องนี้พังจึงเตือนสติด้วยความหวังดีไปสักหน่อย เพียงแต่เขายังไม่ทันพูดจนจบประโยค ก็ถูกเย่ม่านขัดจังหวะ นายคิดว่าหน้าตาของลูกสาวฉันจะเทียบเย่เสี่ยวเตียไม่ได้ใช่ไหม เย่เสี่ยวเตียคือผู้หญิงที่ตระกูลเย่เตรียมผลักดันออกมาให้แต่งงานเชื่อมสัมพันธ์กับราชาเจียงผิง เธอเพียงอายุ 24 ปีหน้าตาสวยงามหากจะใช้คำว่า งดงามดั่งพระจันทร์ สุขสะกาวราวดาวบนฟ้าดอกไม้ที่งดงามที่สุดบนโลกก็มิอาจเทียบเคียงเธอได้ มาพรรณนาก็ไม่ได้เกินจริง ที่เมืองเยนตูคุณชายตระกูลใหญ่ชั้นนำนับไม่ถ้วนล้วนชื่นชอบเธอ เพียงแต่สำหรับคุณชายร่ำรวยตระกูลใหญ่เหล่านี้ เย่เสี่ยวเตียไม่สนใจสักนิด ก่อนหน้านี้ตระกูลเย่ต้องการให้เย่เสี่ยวเตียอาศัยหน้าตางดงามของเธอเพื่อประโยชน์ต่อตระกูลมาตลอด ทว่าเธอไม่เคยยอมรับ แต่ครั้งนี้เธอไม่อาจปฏิเสธตระกูลเย่ได้ จากจุดนี้สามารถเห็นได้ว่าตระกูลเย่ให้ความสำคัญต่อราชาเจียงผิงมากแค่ไหน ทว่าเวลานี้เย่ม่านกลับวางแผนให้เป็นฉินซีแทน ถ้าเกิดราชาเจียงผิงสนใจฉินซีได้ จะทำให้ตำแหน่งของเธอที่ตระกูลเย่เพิ่มขึ้นมากเลยทีเดียว เหลียงเหลียนมองท่าทางโกรธเคืองของเย่ม่าน และไม่กล้าพูดอะไรอีกจึงรีบพูดว่าทุกอย่างล้วนให้คุณนายเป็นผู้ตัดสินใจครับ เมื่อได้ยินเช่นนี้สีหน้าของเย่ม่านถึงได้ดูดีขึ้นมาบ้าง จากนั้นก็พูดด้วยหน้าตาเคร่งขรึม เพียงแต่ราชาเจียงผิงคนนี้สรุปเป็นผู้วิเศษจากไหนกัน ถึงตอนนี้เย่ม่านยังไม่ชัดเจนต่อสถานะที่แท้จริงของราชาเจียงผิง รู้เพียงว่าราชาเจียงผิงถูกผู้นำของแต่ละตระกูลใหญ่ในเจียงผิงเรียกอย่างเคารพว่าคุณหยาง อายุไม่ถึง 30 ปีเป็นคนเมืองเจียงโจว คนสกุลหยางอายุไม่ถึง 30 ปีเป็นคนเจียงโจวคุณนายคิดว่าจะเป็นหยางเฉินหรือเปล่าครับ เหลียงเหลียนถามด้วยความระมัดระวังขึ้นมาในทันใด บทที่ 401 ที่นี่คือเจียงผิง จนกระทั่งวินาทีนี้เหตุการณ์นั้นฉากที่หยางเฉินเหวี่ยงหมัดเดียวปะทะกันจนทำเขาสั่นสะเทือนไปถึงตับและถลายไปหลายเมตร ยังวนเวียนอยู่ในหัวสมองเขาแบบชัดแจ้งแดงแจ๋อยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าเมื่อสักครู่ตัวเองจะประเมินศัตรูต่ำไปก็ตาม และตัวเองก็ไม่ได้ปล่อยพลังเต็ม 100% แต่อย่างน้อยมันก็เกือบ 100% ทว่าหยางเฉินปล่อยหมัดออกมาไม่ถึงครึ่งความสามารถที่มีของเขาด้วยซ้ำ สิ่งเหล่านี้มันยังเป็นภาพติดตาตรึงใจนึกถึงทีไรก็อกสั่นขวัญหายทุกที เมื่อเย่ม่านได้ยินก็อึ้งทึ่งเสียวเงียบกริบไปพักหนึ่งทันใดนั้นก็รีบส่ายหน้าทันที เป็นไปไม่ได้ นี่เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด หล่อนพูดว่าเป็นไปไม่ได้สองรอบติดกัน พอจะอธิบายความหวาดผวาในใจของเธอได้ จากก้นบึ้งของหัวใจเธอไม่มีทางยอมรับได้ว่าชายหนุ่มที่เพิ่งถูกเธอด่าเสียหมาไปเมื่อสักครู่ว่าไม่มีอะไรดีสักอย่าง จะมาเป็นราชาเจียงผิงที่ตระกูลเย่อยากจะยกให้เป็นแขกพิเศษได้ ทว่าในใจเหลียงเหลียนแอบทอดถอนหายใจ สุดท้ายจึงไม่พูดอะไรอีก ไปตระกูลฮันแห่งเมืองเอกฉันไม่เชื่อว่าตระกูลใหญ่ที่สุดของเจียงผิง จะไม่รู้ว่าราชาเจียงผิงคือใคร บนใบหน้าที่เย็นชาของเย่ม่านเต็มไปด้วยอารมณ์ ความจริงตอนเช้าตรู่วันนี้เธอมาถึงเมืองเจียงโจวแล้วไปหลายตระกูลติดต่อกันมาแล้วกลับไม่มีสักคนกล้าเปิดเผยต่อเธอว่าราชาเจียงผิงคือใคร ทุกคนล้วนเสแสร้งแสดงความนบนอบคล้อยตามเธอ ภายนอกแสดงว่าเคารพนับถือมากทว่าเมื่อเธอถามถึงราชาแห่งเจียงผิงขึ้นมา ทุกคนกลับต่างพากันเปลี่ยนหัวข้อคุย และพูดจาคลุมเครือ นอกจากข่าวที่คนภายนอกเหล่านั้นลือกัน ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ใดๆเมื่อมาถึงพื้นที่กลับไม่รู้เรื่องอะไรเลย และไม่ใช่ว่าตระกูลเหล่านี้ไม่รู้จักดีเลวภูมิหลังของตระกูลเย่ แต่ว่าวันนั้นที่งานประชุมแลกเปลี่ยน หยางเฉินสั่นสะเทือนจิตใจพวกเขามากมายเกินบรรยาย ผู้สืบทอดตระกูลหวงโดนกดให้คุกเข่าลงต่อหน้าสาธารณชน แม้แต่ไหล่ยังถูกหยางเฉินบีบจนเละ นับประสาอะไรกับผู้หญิงอ่อนแอคนหนึ่งของตระกูลเย่เท่านั้น ในเวลานี้หยางเฉินมาถึงใต้ตึกของซานเหอกรุ๊ปแล้ว เพื่อรอรับฉินซีเลิกงาน ในเวลานี้เองมือถือของเขาก็ดังขึ้นกระทันหัน คุณหยางครับมีเรื่องหนึ่งผมต้องรายงานครับ เสียงของกวนเจิ้งซานกล่าวด้วยความเคารพอย่างมาก คนของตระกูลเย่แปดตระกูลแห่งเยนตูมาที่ตระกูลกวนและสอบถามถึงข่าวของท่านครับ ได้ยินดังนี้หยางเฉินก็ทำท่าทางประหลาดใจถามอย่างขำๆว่า คนตระกูลเย่ที่คุณพูดถึงคงไม่ใช่เป็นผู้หญิงที่ชื่อยายม่านโอ้ไม่ใช่เย่ม่านหรอกมั้งใช่ไหม ใช่ครับคือผู้หญิงคนนี้แหละเธออยากจะเจอหน้าท่านสักครั้งว่างั้นครับ หยุดสักพักกวนเจิ้งซานก็พูดอีกทีว่า ฟังความหมายของเธอน่าจะอยากตีสนิทกับท่านครับ แต่ว่าวางใจได้ผมไม่ได้เปิดเผยอะไรเกี่ยวกับท่านเลยสักนิดครับ รวมไปถึงผมโทรไปกำชับกับตระกูลอื่นไว้แล้ว น่าจะไม่มีใครกล้าเปิดเผยสถานะของท่านครับ กวนเจิ้งซานพูดซ้ำขึ้นอีก ขอบคุณมากผมรู้แล้ว หยางเฉินตอบกลับ หลังวางสายหยางเฉินฉีกมุมปากขึ้นเบาๆแสยะยิ้มเยาะเย้ย ยายม่านนะยายม่าน ถ้าคุณรู้ว่าผมคือราชาเจียงผิงที่คุณอยากตาม หาจะทำหน้าตาอย่างไรกันนะฮ่าฮ่า หยางเฉินพูดพึมพำกับตนเอง เมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้ต่อหน้าเย่ม่าน เดิมทียังโกรธเคืองเต็มที่ พอรับรู้มากระทันหันว่าหล่อนอยากจะตามหาตนเองหยางเฉินเพียงรู้สึกว่าความโกรธได้หายไปมากเลยทีเดียว เพียงแต่นึกถึงความสัมพันธ์ของเย่ม่านและฉินซี สีหน้าหยางเฉินก็มืดมนลงมาอีกครั้งในทันใด สรุปฉันจะบอกเสี่ยวซีดีหรือเปล่าเนี่ยหยางเฉินทำหน้าลำบากใจ ในเวลานี้เขาเป็นห่วงฉินซีอย่างมาก ก่อนหน้านี้โจยู่ชุ่ยก็ทำให้เธอเสียใจมากพอแล้ว พอต่อมามารดาแท้จริงปรากฏตัวแล้วคาดไม่ถึงยังเป็นคนนิสัยที่ไร้สาระอีกด้วย เชี่ย แม่ยายหมาหมาทั้งนั้น อยู่ด้วยกันมาในช่วงเวลานี้ความสัมพันธ์ระหว่างเขาและฉินซี ความจริงก็ลึกซึ้งมากแล้ว ถ้าคนที่เย่ม่านไปหาก่อนคือฉินซี เขาจะไม่สงสัยสักนิดเดียวฉินซีคงปฏิเสธที่จะแยกจากเขาเหมือนกัน ด้วยนิสัยของฉินซีมีความเป็นไปได้สูงที่จะปฏิเสธการยอมรับเย่ม่านเป็นแม่อีกด้วย และหลังจากนั้นตามสไตล์ของเธอก็จะเก็บเอาความเจ็บปวดไว้ที่ตัวเองทั้งหมด หวังว่าตระกูลเย่จะไม่ทำเกินกว่าเหตุก็แล้วกัน ไม่งั้นเละหยางเฉินหรี่ตาพูดสุดท้ายยังตัดสินว่าจะเก็บซ่อนความจริงไว้ชั่วคราวก่อน ความเจ็บปวดคราวก่อนยังไม่หายดี ความเจ็บปวดใหม่จะเข้ามาแทนที่ซะแล้ว ในเวลานี้ที่ตระกูลฮันแห่งเจียงผิง ในคฤหาสน์เล็กที่แยกเดี่ยวปลายสวนหลังหนึ่ง ผู้นำฮันวันนี้ที่ฉันมาหาคุณมีเรื่องหนึ่งต้องการความช่วยเหลือจากคุณค่ะ เย่ม่านพูดจาอย่างตรงไปตรงมา ฮันเซี่ยวเทียนหัวเราะเบาๆพลางกล่าวว่า เรื่องที่แม้แต่ตระกูลเย่ยังทำไม่ได้ ผมฮันเซี่ยวเทียนจะมีความสามารถอะไร ช่วยเหลือได้ล่ะครับ เย่ม่านสีหน้าดูแย่ทันทีเมื่อได้ยิน โดยเฉพาะที่นี่คือเจียงผิงเธอจึงไม่กล้าปรีแตกเกินไป ผู้นำฮันท่านนี่ก็ช่างพูดจาตลกเป็นกับเขาเหมือนกันนะคะ หลังจากที่ตระกูลเมืองและตระกูลหนิงพังพินาศ ตระกูลฮานก็ก้าวขึ้นเป็นตระกูลใหญ่สูงสุด ทั่วทั้งมณฑลเจียงผิงที่เจียงผิงจะมีเรื่องอะไรที่ผู้นำฮันทำไม่ได้กันล่ะคะ เย่ม่านกล่าวยิ้มยิ้มทว่าในแววตาลึกมีความเย็นชาระดับหนึ่ง ฮันเซี่ยวเทียนหัวเราะอีกทีแต่ไม่ได้พูดอะไร พลางยกแก้วชาที่เปื้อนคราบน้ำชาเต็มไปหมดเอาไว้ แล้วจิบน้ำชาเบาๆชิวๆไม่รีบร้อน อันที่จริงเขาได้รับคำเตือนของกวนเจิ้งซานมาก่อนหน้านี้แล้ว เย่ม่านอาจจะมาหาเขาดังนั้นเขาย่อมรู้เจตนาของเย่ม่านชัดเจนดี เมื่อเห็นเขาไม่พูดจาเย่ม่านก็เงียบงันไม่พูดเช่นเดียวกัน ดวงตาทั้งคู่จ้องฮันเซี่ยวเทียนที่กำลังก้มหน้าดื่มชาอยู่ตลอด เหลียงเหลียนยืนอยู่ด้านหลังของเย่ม่านมองทางฮันเซี่ยวเทียนด้วยสีหน้าที่เย็นชาเช่นกัน บรรยากาศในตอนนี้ความกดดันอากาศค่อนข้างสูงทำให้พื้นที่หนาวเหน็บขึ้นมาทันใด แต่ทว่าฮันเซี่ยวเทียนกลับทำตัวเหมือนไม่รู้สึกถึงอะไรเลย นั่งอยู่หน้าโต๊ะน้ำชาท่าทางผ่อนคลายสบายใจมาก เวลาผ่านไปวินาทีแล้ววินาทีเล่า จนมาถึง2 นาทีเต็มๆยังไม่มีใครพูดอะไรออกมาสักคำ ในที่สุดเย่ม่านก็หมดความอดทนจึงกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา ที่ฉันมาเพียงเพื่อเรื่องเดียว ราชาเจียงผิงสรุปว่าเป็นใครกันแน่ ฮันเซี่ยวเทียนหัวเราะเบาๆ ราชาเจียงผิงก็คือราชาเจียงผิง ไม่ทราบว่าคำถามนี้ของคุณนายเย่หมายความว่าอะไรกัน ฮันเซี่ยวเทียนอย่ามาเล่นลิ้นกับฉันมากเกินไป ฉันไม่ชอบพูดอ้อมค้อมบอกฉันมาคุณหยางราชาเจียงผิงสรุปเป็นใครกันแน่ เย่ม่านพูดจาอย่างเย็นชา ถ้ามาถ่วงธุระสำคัญของตระกูลเย่ ตระกูลฮันของคุณแบกรับไม่ไหวหรอกนะ รอยยิ้มบนหน้าของฮันเซี่ยวเทียนหายไป วางแก้วชาลงช้าๆพูดจาเย็นชา คุณนายเย่ขอร้องคนอื่นต้องมีท่าทีของผู้ขอร้องหน่อยสิ มารยาทผู้ดีมีไหม คุณแข็งกร้าวแบบนี้เกรงว่าคงไม่มีใครยอมช่วยคุณหรอก ขอร้องคนอื่น เย่ม่านหัวเราะหึๆพูดอย่างโมโห ตระกูลฮันแห่งเจียงผิงเล็กๆยังมีสิทธิ์ให้ฉันเย่ม่านขอร้องด้วยหรือ ในเมื่อเป็นแบบนี้ถ้างั้นก็เชิญคุณกลับไปเถอะ ฮันเซี่ยวเทียนกล่าวไล่แขกออกไปโดยตรง ไม่เห็นเย่ม่านอยู่ในสายตาเลยสักนิดเดียว บังอาจ เหลียงเหลียนที่อยู่ด้านหลังเย่ม่านตะโกนใส่ ทันใดนั้นก็ก้าวเท้าเข้ามามองทางฮันเซี่ยวเทียนด้วยท่าทางอาฆาตพูดว่า กล้าไร้เหตุผลกับคุณนายเย่รู้ผลลัพธ์หรือยัง แกเป็นใคร ที่นี่คือเจียงผิง ที่นี่คือตระกูลฮัน ฮันเซี่ยวเทียนยืนเอามือไพล่หลัง ท่าทางถูกต้องตามทำนองคลองธรรม แต่คำพูดประโยคนี้ของเขากลับประหนึ่งกรอกสติปัญญาเข้าไปในมันสมอง ทำให้เย่ม่านและเหลียงเหลียนได้สติในทันใด ข้างกายเย่ม่านเพียงพาเหลียงเหลียนมาคนเดียว แต่นี่คือตระกูลฮันตระกูลชั้นนำของเจียงผิง ถึงแม้ไม่มีใครสามารถขวางกั้นเหลียงเหลียนได้ แต่ยังไงกันเล่าบอดี้การ์ดในตระกูลฮันมีเป็นร้อย แต่ถ้าตระกูลฮันอยากฆ่าเย่ม่านยิ่งเป็นเรื่องง่ายดายนัก ยิ่งไปกว่านั้นครั้งนี้ตระกูลเย่ส่งเย่ม่านมาที่เจียงผิง เพื่อมาผูกมิตรกับราชาเจียงผิง แม้กระทั่งแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ด้วย ทว่าเย่ม่านดันมาพังทลายความสัมพันธ์กับตระกูลใหญ่ซะงั้น ตระกูลฮันสามารถอยู่รอดท่ามกลางการปะทะครั้งนี้ได้ แค่นี้ก็เพียงพอที่จะอธิบายได้ว่าความสัมพันธ์ของราชาเจียงผิงและตระกูลฮันนั้นแน่นแฟ้นแค่ไหน ถ้าเย่ม่านกล้าแตะต้องฮันเซี่ยวเทียนจริง ไม่ต้องพูดถึงว่าจะสามารถเอาตัวเองออกจากตระกูลฮันได้หรือไม่ แม้แต่ราชาเจียงผิงที่อยู่ด้านหลังตระกูลฮันก็จะไม่ปล่อยพวกเขาไปด้วยซ้ำ ดีๆมาก เย่ม่านโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงกัดฟันแน่นพูดว่า กล้าเพิกเฉยต่อตระกูลเย่ของฉัน แล้วจะได้เห็นดีกัน พูดประโยคนี้จบในหัวสมองของเย่ม่านปรากฏภาพชายหนุ่มที่เย็นชาเผด็จการคนหนึ่งขึ้นกระทันหัน สำหรับตระกูลเย่เขาไม่ได้มีความเคารพแต่อย่างใด อารมณ์ของเย่ม่านก็ย่ำแย่ถึงที่สุด ก่อนหน้าอยู่ที่เมืองเจียงโจวไปมาหลายตระกูลแล้วล้วนคว้าน้ำเหลวทั้งนั้น อยู่ต่อหน้าหยางเฉินก็ถูกปฏิเสธจนหงายหลัง ตอนนี้ที่ตระกูลฮานก็เป็นเช่นนี้อีก สิ่งที่ทำให้เธอสงสัย ในความทรงจำสำหรับคนของแปดตระกูลแห่งเยนตู เจียงผิงดูอ่อนแอกว่านี้ไม่ใช่เหรอ บทที่ 402 แผนการเอาคืน ฮันเซี่ยวเทียนพูดจาด้วยท่าทางเมินเฉย ผมไม่ได้ออกไปส่งนะ เย่ม่านโกรธจนตัวสั่นแต่ไม่สามารถทำอะไรได้เพียงถลึงตาใส่ฮันเซี่ยวเทียนอย่างโมโห จากนั้นหมุนตัวจากไปทันที ถ้าเรื่องนี้รู้ถึงหูคนในตระกูลเย่รับรองมีหัวเราะจนฟันร่วง แต่เธอเข้าใจดีต่อให้เปลี่ยนเป็นคนอื่นของตระกูลเย่มา ก็คงไม่ต่างกัน ทุกอย่างนี้ล้วนเป็นเพราะราชาเจียงผิงที่ลึกลับคาดเดาไม่ได้คนนั้นทำให้ผู้นำตระกูลเย่โปรดปรานอย่างมาก มีคำสั่งมาเด็ดขาดว่าต่อให้ไม่สามารถแต่งงานได้ ก็ต้องผูกมิตรไว้ก่อน ดังนั้นเธอจึงไม่กล้าทำอะไรลงไป ได้แต่อดกลั้นเอาไว้ในใจเท่านั้น เย่ม่านเพิ่งออกไปได้ไม่นานฮันเซี่ยวเทียนก็โทรศัพท์ไปหาหยางเฉินทันที และรายงานสถานการณ์อย่างละเอียด แต่หยางเฉินตอบกลับมาเพียงประโยคเดียว นายท่านฮันทำได้ดีมากครับ หยางเฉินคิดในใจในเมื่อคุณดูถูกผม ดันอยากจะมาหาผมอีกงั้นก็ต้องทำใจ ในเวลานี้ที่สมาคมบูโดสาขาเจียงผิง ชายวัยกลางคนที่ท่วงทีไม่ธรรมดาคนหนึ่งได้มาปรากฏตัวโดยกระทันหัน สาขาเจียงผิงฉือเจียงต้อนรับนายท่านก้าวด้วยความเคารพครับ สาขาเจียงผิงหลี่หนานต้อนรับนายท่านก้าวด้วยความเคารพครับ ภายใต้การนำของฉือเจียงและหลี่หนาน ผู้แข็งแกร่งของสาขาเจียงผิงหลายสิบคนต่างโค้งตัวออกมาต้อนรับ เพียงจุดนี้สามารถบ่งบอกถึงความสูงส่งของสถานะผู้มาเยือน พี่น้องของฉันหนิวกึงเซิงเป็นใครกันที่ฆ่ากันแน่ ท่านก้าวหน้าตาเย็นชามองทางฉือเจียง พลางสอบถามเสียงดัง ฉือเจียงรีบเข้ามาทันทีลักษณะท่าทางประหม่าเป็นอย่างยิ่ง พูดแบบตาแดงก่ำ ฆาตกรชื่อว่าหยางเฉินเป็นที่รู้จักกันว่าราชาเจียงผิงครับ ท่านเก้าชื่อว่าหนิวเจนหุยเป็นพี่น้องแท้ๆของหนิวกึงเซิงและเป็นผู้แข็งแกร่งลำดับที่ 9 ของสมาคมบูโดสาขาใหญ่ คนเรียกว่าท่านเก้า เดิมสมาคมบูโดมียอดฝีมือมากมายเป็นอิทธิพลชั้นนำที่เคารพคนที่ความสามารถแห่งหนึ่ง ความสามารถอยู่ลำดับที่ 9 ในสมาคมบูโดได้ พอจะอธิบายได้ว่าความสามารถของหนิวเจนหุยแกร่งมาก ผู้แข็งแกร่งในระดับแบบนี้ถ้าอยู่ในตระกูลใหญ่ชั้นนำที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ย่อมถูกยกให้เป็นแขกคนสำคัญทั้งนั้น ท่านเก้าครับถึงแม้ผมจะยังไม่มีหลักฐานโดยตรงพิสูจน์ได้ว่าหยางเฉินฆ่าหัวหน้าหนิว แต่ยังคงสามารถมั่นใจได้ว่าคนร้ายที่ฆ่าหัวหน้าหนิวต้องเป็นเขาแน่นอนครับ คำพูดประโยคนี้ฉือเจียงพูดได้อย่างมีชั้นเชิงมาก เขารู้ดีมากถ้าตนเองยืนยันว่าเป็นหยางเฉินฆ่าหนิวกึงเซิงแล้ว หนิวเจนหุยจะต้องเอาหลักฐานจากเขาแน่ เรื่องนี้เดิมคือเขาใส่ร้ายป้ายสีหยางเฉิน แล้วจะมีหลักฐานได้อย่างไรกัน หนิวเจนหุยขมวดคิ้วแล้ว นายไม่มีหลักฐาน ท่านเก้าครับท่านฟังผมวิเคราะห์ก่อนนะครับ ฉือเจียงรีบพูดอธิบายทันที ที่เจียงผิงความสามารถของหัวหน้าหนิวเป็นรองแค่ผมสามารถพูดได้ว่าที่เจียงผิงคนที่ทำให้หัวหน้าหนิวแพ้ได้เดิมทีไม่มีเลยยิ่งไม่ต้องพูดถึงฆ่าหัวหน้าหนิวทิ้งครับ ที่จริงผมตามหาโดยตลอดว่าสรุปแล้วเป็นใครฆ่าหัวหน้าหนิว แต่เมื่อหนึ่งอาทิตย์ก่อนในที่สุดผมก็เจอกับชายหนุ่มที่ความสามารถแกร่งที่สุดคนหนึ่งเข้าครับ เขาชื่อหยางเฉินอายุเพียง 27 ปีแต่ความสามารถกลับแกร่งมากแม้แต่หวงจงผู้สืบทอดของตระกูลหวงแปดตระกูลแห่งเยนตู ยังโดนเขากดจนคุกเข่าอ้อนวอนต่อหน้าสาธารณชนเลยครับ สำหรับบอดี้การ์ดข้างกายของหวงจง ถูกหยางเฉินตวาดใส่ทีหนึ่งตกใจแทบขี้แตกและไม่กล้าขยับสักนิด มองดูเจ้านายของตัวเองโดนเหยียดหยามต่อหน้าคนอื่นไปอย่างหน้าตาเฉย ไม่เพียงแค่นี้ครับแม้แต่ผมออกหน้าเขายังไม่สนใจสักนิดเดิมทีไม่เห็นสมาคมบูโดอยู่ในสายตาเลย เขายังข่มขู่ว่าสมาคมบูโดก็แค่พวกหมาไร้น้ำยากลุ่มหนึ่ง เขาฆ่าผู้แข็งแกร่งของสมาคมบูโดก็เหมือนฆ่าหมาตัวหนึ่ง นอกจากนี้ก่อนหน้านี้มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ทรยศสมาคมบูโด วิ่งไปขอหลบภัยกับเขาผมส่งผู้แข็งแกร่ง3คนไปตามฆ่า ทั้งหมดโดนเขาฆ่าทิ้งครับ ฉือเจียงพูดจาแบบเกรี้ยวโกรธอย่างมาก บนหน้าเต็มไปด้วยความโมโห เขาพูดเรื่องพวกนี้จริงบ้างโกหกบ้างแต่ความน่าเชื่อถือดูสูงมากจริงๆหนิวเจนหุยฟังคำพูดพวกนี้ที่เขาเล่ามา บนใบหน้าโกรธจัดเต็มที่พูดจาด้วยท่าทางดุร้าย กล้ามาดูถูกสมาคมบูโดของฉันบังอาจยิ่งนัก ท่านก้าวครับผมไม่มีกำลังต้านทานได้จริงๆครับหมดหนทางถึงได้ขอร้องผู้แข็งแกร่งกว่าจากทางสาขาใหญ่ นึกไม่ถึงว่าเป็นท่านก้าวที่ออกหน้าด้วยตัวเอง ฉือเจียงทำหน้าตาเคารพพูดจาให้เกียรติ ท่านก้าวออกหน้าต่อให้เจ้าหนุ่มคนนั้นแกร่งแค่ไหน ก็มีแต่ต้องตายสถานเดียวครับ หนิวเจนหุยมองฉือเจียงอย่างเย็นชาแวบหนึ่ง อย่ามาเล่นลูกไม้อะไรต่อหน้าฉันนะ ถ้าการตายของพี่น้องฉันเป็นไอ้หนุ่มนั่นทำจริง ฉันจะต้องล้างแค้นด้วยมือตัวเองแน่ แต่ถ้าให้ฉันรู้ว่ากำลังหลอกใช้ฉัน ต่อให้มีศักดิ์สิทธิ์ชีวิตนายก็ไม่พอชดใช้ คำพูดนี้ของหนิวเจนหุยเต็มไปด้วยแรงอาฆาตแค้นที่รุนแรง ในใจฉือเจียงสยองขวัญแต่ตอนที่ขอร้องเพิ่มกำลังจากสาขาใหญ่ ก็นึกถึงเหตุการณ์ฉากนี้ไว้แล้ว ท่านก้าวครับที่ผมพูดทั้งหมดเป็นจริงทุกประโยคครับไม่กล้าปิดบังเลยสักนิด ฉือเจียงพูดด้วยหน้าตาสัตย์จริง การอ้อนวอนอยู่ในใบหน้าเต็มที่ การมีตัวตนของหยางเฉินขัดขวางแผนงานการควบคุมเจียงผิงของเขาอย่างมาก ขอเพียงหนิวเจนหุยสามารถฆ่าหยางเฉินได้ คงได้เจียงผิงมาอย่างง่ายดาย ถึงตอนนั้นตำแหน่งของเขาที่สมาคมบูโดก็จะพลอยได้ประโยชน์ตามไปด้วย พี่น้องของฉันร่องรอยสุดท้ายคือที่ไหน หนิวเจนหุยถามขึ้นฉับพลัน ที่สมาคมบูโดออกเดินทางแต่ละครั้งล้วนจะมีบันทึกไว้ ฉือเจียงรีบตอบทันที เมืองเจียงโจวตระกูลเว่ย ตระกูลเว่ยหรือ หนิวเจนหุยหรี่ดวงตาสาดยิงแสงเย็นเฉียบสองดวงออกมา จากนั้นเอ่ยปากบอกเตรียมรถส่งฉันไปที่ตระกูลเว่ย ครับนายท่าน เมื่อมองโรลส์รอยซ์ระดับสูงคันหนึ่งค่อยๆขับออกไปจากสาขาฉือเจียงถึงโล่งอก รอตอนที่เขาได้สติกลับมารู้สึกว่าที่ด้านหลังเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อทั้งหมด หัวหน้าสาขาครับท่านวางใจได้หนิวเจนหุยจะต้องไม่ปล่อยเจ้าหนุ่มคนนั้นไปแน่ หลี่หนานเดินเข้ามาพูดจายิ้มกริ่ม ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่มีหลักฐาน แต่ที่เจียงผิงคนที่มีความเป็นไปได้ว่าจะฆ่าหัวหน้าหนิวได้ อย่างเฉินเหมาะมากที่สุดแล้วกับบุคคลต้องสงสัยครับ หวังว่าจะเป็นแบบนั้น ฉือเจียงทอดถอนใจพูดขึ้น ในใจเขาย่อมกังวลเป็นธรรมดาโยนความผิดเรื่องนี้สำเร็จแล้ว เขาก็สามารถควบคุมเจียงผิงได้สบาย ตำแหน่งที่สมาคมบูโดก็เลื่อนขึ้นด้วย แต่ถ้าเกิดล้มเหลวอย่าว่าแต่สมาคมบูโดเลยแม้แต่หนิวเจนหุยก็คงจะไม่ปล่อยเขาไป ในเวลานี้ที่เมืองเจียงโจวตระกูลเว่ยเวลานี้แสงไฟสว่างไสว ในคฤหาสน์หรูหราแยกเดี่ยวหลังหนึ่ง เว่ยเฉิงโจวผู้นำตระกูลเว่ยกำลังอยู่ในห้องหนังสือ บนโต๊ะหนังสือปูกระดาษชั้นดีแผ่นหนึ่งไว้ ภายในห้องนอกจากเว่ยเฉิงโจวยังมีหญิงสาวที่หน้าตางดงาม เวลานี้ในมือเว่ยเฉิงโจวจับพู่กันขนอีเห็นชั้นดีแท่งหนึ่ง ฝีมือการเขียนพู่กันบนกระดาษดูทรงพลัง และขีดเขียนออกมาได้เข้มแข็งและชำนาญ ความดีดุจน้ำ ตัวอักษรทั้งเหล่านี้ไม่นานปรากฏขึ้นบนกระดาษ คุณปู่คะฝีมือเขียนพู่กันของท่านนับวันยิ่งยอดเยี่ยมต่อให้เป็นอาจารย์เขียนพู่กันส่วนหนึ่งก็สู้ท่านไม่ได้ค่ะ หญิงสาวรูปงามด้านข้างตรงหน้าวางจานฝนหมึกชั้นเยี่ยมอันหนึ่งไว้ มือน้อยๆกำลังฝนหมึกไม่หยุดขณะเดียวกันมองทางเว่ยเฉิงโจวด้วยหน้าตาเคารพนับถือ เว่ยเฉิงโจวหัวเราะแล้ว หมิงเยว่แกไม่ต้องทำเป็นใจดีมาชมปู่หรอก ปู่เองฝีมือเป็นยังไงยังรู้ตัวเองดีมาก หญิงสาวคนนี้คือเว่ยหมิงเยว่ลูกสาวของเว่ยหูลูกชายคนโตของเว่ยเฉิงโจว หลังจากที่เว่ยเซินและเว่ยเสียงตาย เว่ยเฉิงโจวเหลือเพียงเว่ยหูลูกชายคนเดียวแค่นี้ สำหรับเว่ยหมิงเยว่ก็ชื่นชอบอย่างมาก เว่ยหมิงเยว่หัวเราะบอกว่า คุณปู่คะในสายตาของหนูฝีมือเขียนพู่กันของท่านยอดเยี่ยมกว่าใครๆพวกนั้นอีกค่ะ เว่ยเฉิงโจวหัวเราะเสียงดังมองเว่ยหมิงเยว่ด้วยความรักความเอ็นดู ทว่าในหัวสมองของเขาจู่ๆปรากฏภาพคนหนุ่มที่สง่าผ่าเผยคนหนึ่งขึ้นมาในทันใด